เป็นการสวดทำนองสรภัญญะพระธรรมคุณค่ะ
ธรรมะคือคุณากร ส่วนชอบสาธร ดุจดวงประทีปชัชวาลแห่งองค์พระศาสดาจารย์ส่องสัตว์สันดานสว่างกระจ่างใจมนธรรมใดนับโดยมรรคผลเป็นแปดพึงยนต์และก้าวกับทั้งนฤพานสมยาโลกอุดรพิสดารอันลึกโอฬารที่สุดพิเศษสุขใส อีกทางต้นทางคันไล นามขนานคานไข ปฏิบัติปริยัติเป็นทรงคือทางนำเนินอยู่จะคลองให้ร่วมรู้ปองยังโลกอุดรโดยตรงข้าข้อโอนอ่อนอุตมงนบธรรมจำนงด้วยจิตและกายวาจา